โอเค สวัสดีเด็กๆนะครับ ก็วันนี้มาถึงเฉลยซีรีส์ Alevel นะครับ ข้อที่ หก แล้วนะ ซึ่งข้อนี้เนี่ย โอ้โห มาถึงแม่งโคตรการทดลองเลยเด็กๆนะ แม่งโคตร โคตรการทดลองเลยนะฮะ อ่านไปอ่านมานึกว่าข้อสอบ โอเน็ต นะครับ การทดลอง การทดลองมากๆนะ ก็เหมือนกับ ข้อสอบแพทสองเลยนะครับ แพทสอง เด็กๆอาจจะเกิดไม่ทันข้อสอบแพทสองนะครับ ไปหามาฝึกกันได้นะข้อสอบแพทสองเนี่ยเป็นความถนัดทางวิทยาศาสตร์ที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้สอบ Entrance ด้วยนะครับ นะเหมือนกับแพทสามแพทหนึ่งอะไรเนี้ยเดี๋ยวนี้ยกเลิกหมดละนะครับ อ่าซึ่งพี่จะบอกว่าจริงๆมันดีเพราะว่า เดี๋ยวพอปีหกเจ็ดเนี่ยพี่ก็จะติวเด็กไปนะครับโดยเอาแนวข้อสอบที่เป็นการทดลองเนี่ยส่วนใหญ่เข้าเข้ามาเสริมนะครับก็คือแพทสองนั่นเองนะครับ โอเคเราลองมาดูนะเออเขาบอกว่าออกแบบการทดลองศึกษาเรื่องการชนแบบยืดหยุ่นโอเคเวลาเด็กๆไปเจอข้อสอบนะ เห็นปุ๊บอึ้งก่อนเลยงงว่ามันคือเรื่องอะไรใช่ไหมแต่พออ่านมาเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าชนยืดหยุ่นดังนั้นเด็กๆสามารถที่จะรู้ได้แล้วว่านี่คือเรื่องอะไรฮะ โมเมนตัมนะครับนี่คือข้อสอบจากเรื่องโมเมนตัมนั่นเองแต่ว่าพยายามดีไซน์ข้อสอบให้เป็นการทดลอง ก็เป็นการศึกษาเรื่องการชนแบบยืดหยุ่นขีดเส้นมาก่อน ของวัตถุที่มีมวลต่างกันนะครับโดยการเตรียมรถทดลองที่เหมือนกันสองคันนะต้องอ่านให้ เวลาเจอแบบนี้นะครับต้องต้องอ่านสกรีนทุกบรรทัดนะอ่านอย่างละเอียดนะครับเขาจะวัดความเข้าใจของเราแล้วเราจะมาดูว่าโอเค เราจะต้องทำถูกนะครับเวลาทำก็ ต้องมีความเชื่อมั่นนะ เตรียมรถทดลองสองคันเหมือนกันติดแถบกระดาษที่อยู่กับเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับอ่าเครื่องเคาะสัญญาณเวลามาด้วย ติดดินน้ำมันไว้ที่รถสองคันที่สองดังภาพก็คือดินน้ำมันเนี่ยมันเหมือนกับมันอยู่ตรงนี้ นะครับ เขาบอกว่าแล้วก็วางแท่งเหล็กที่มีมวลเท่ากันจำนวนหนึ่งแท่งบนรถทั้งสองคัน อันนี้เนี่ยแท่งเหล็กน่าจะทำหน้าที่ในการถ่วงให้มันมีมวลใช่ไหมฮะให้มันมีมวลเยอะขึ้นเนาะ และวางบนพื้นระดับโอเคกดสวิตช์ให้เครื่องเคาะสัญญาณเวลาทำงานก็คือหมายความว่าไอ้นี่ไอ้ตัวเครื่องเคาะเนี่ยเด็กๆจำได้ใช่ไหมครับเครื่องเคาะนี่เป็น เป็นแลบเบสิกที่ม สี่ ต้องได้ทำกันทุกคนในโรงเรียนเนาะ ไอ้ตัวเครื่องเคาะเนี่ยมันก็จะตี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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วเวลาที่เข็มมันตีลงไปเนี่ย มันก็จะโดนไอ้กระดาษดำๆเนี่ยนะครับทำให้เกิดจุดบนแถบกระดาษนะครับโอเคหลักๆก็คือมันมันทำหน้าที่ในการดูว่าสมมติว่า แถบกระดาษที่ออกมาได้เนี่ย จุดมันอยู่เรียงกันคงที่แบบนี้ก็คือความเร็วคงที่ นะครับหรือถ้าจุดบนเครื่องเคาะเนี่ยมันมันห่างกันมากขึ้นแบบนี้เราก็สามารถบอกได้ว่ามันมีวัตถุมันมีความเร่งอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะสามารถเอามันมาวิเคราะห์เพื่อหาความเร่งต่อไปอะไรอย่างนี้ได้ นะครับหลักๆมันคือเป็นเครื่องที่ที่ไว้ใช้หาความเร่งอะไรเงี้ยนะครับสำหรับไอ้เครื่องเคาะสัญญาณเวลา หน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่วัดความเร็วอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคผลักรถคันที่หนึ่งเนาะให้เข้าชนคันที่สองสังเกตการเคลื่อนที่และหาอัตราเร็วก่อนชนและหลังชนนะครับ ทีนี้คำถามเนี่ยเขาบอกว่าจากการออกแบบเนี่ยไม่สามารถศึกษาเรื่องที่ต้องการได้นะครับ ไม่สามารถโอเคป่ะไม่สามารถศึกษาได้ จึงเสนอวิธีปรับปรุงเดี๋ยวนะไม่สามารถศึกษาเรื่องที่ต้องการเรื่องที่เขาต้องการคืออะไรนะ ที่พี่ให้เน้นไว้ที่พี่ให้เน้นไว้ตอนแรกเรื่องที่เขาต้องการคือการทดลองการชนแบบยืดหยุ่นนะครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการแต่เด็กๆถ้าหนูเรียนโมเมนตัมมานะครับถ้าหนูเรียนโมเมนตัมมาหนูจะรู้ว่าการชนเนี่ยมันมีสองประเภทใช่ไหมครับก็คือการชนยืดหยุ่นกับไม่ยืดหยุ่นใช่ไหมอ่ะเด็กๆทุกคนรู้เนาะการชนเนี่ยมียืดหยุ่นกับไม่ยืดหยุ่น อันที่มันเอ่อไม่เสียพลังงานเนี่ยก็คือการชนแบบยืดหยุ่นนะครับนะอันนี้ไม่มีไม่มีการสูญเสียพลังงานเลยนะครับแต่ว่าถ้าอันนี้เนี่ยก็จะมีการสูญเสียพลังงานนะถ้าเป็นไม่ยืดหยุ่นก็จะมีสูญเสียพลังงาน ทีนี้เด็กๆอันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆอาจจะต้องรู้เองว่าการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ยหนึ่งในเคสของการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะลูกก็คือการชนแล้วมันติดกันไปอ่าถ้ามันเกิดการชนแล้วติดกันไปเมื่อไหร่นะครับเราสามารถที่จะบอกได้ว่ามันไม่ยืดหยุ่นเลยทีนี้ประเด็นคือข้อเนี่ยมันเป็นการชนแล้วติดกันไปเพราะว่าอะไรฮะระหว่างที่ระหว่างการชนเนี่ยคือหนึ่งชนสองตรงนี้ใช่ไหมมันดันติดอะไรไว้ลูกมันดันใส่ดินน้ำมันไว้มันใส่ไว้ทำไมงงมากนะครับคือพอมันใส่ดินน้ำมันไว้เนี่ยหลังจากชนเนี่ยไอ้สองก้อนเนี่ยมันก็จะต้องติดกันไปแน่นอนซึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถศึกษาเรื่องที่ต้องการได้เพราะว่ามันติดดินน้ำมันนะครับดังนั้นเราก็ต้องตอบข้อที่หนึ่งเลยนะครับเขาบอกว่าปรับปรุงขั้นตอนที่หนึ่งเนาะโดยเอาดินน้ำมันออกและติดสปริงแทนอันนี้ใช่เลยนะครับเพราะการติดสปริงเนี่ยจะทำให้เราดูดซับพลังงานระหว่างการชนได้ใช่ไหมครับนะสปริงจะทำหน้าที่ดูดซับพลังงานจนนะครับดูดซับพลังงานจนในระหว่างการชนได้ดีก็คือหมายความว่าสมมุติพี่มีอ่าสองก้อนเนี่ยกำลังจะชนกันแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยแทนที่จะเอาดินน้ำมันใช่ไหมก็ไปติดเป็นสปริงไว้นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็เวลาที่มันชนกันเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นพลังงานต่างๆมันก็ถูกเก็บนะครับไว้ในสปริงได้นะครับเป็นการชนแบบยืดหยุ่นได้นะครับดังนั้นก็โอเคข้อกอไก่เนี่ยใช่แน่นอนนะก็คือเราต้องปรับปรุงนะครับเอาดินน้ำมันออกไปนะเพราะว่าถ้ามีดินน้ำมันมันก็จะเป็นการติดกันไปใช่ไหมครับพอติดกันไปปุ๊บมันก็จะไม่ยืดหยุ่นเลยต้องเอาดินน้ำมันออกนะครับเปลี่ยนเป็นสปริงโอเค ข้อที่สองเขาบอกว่าปรับปรุงโดยการวางแท่งเหล็กบนรถคันที่หนึ่งเพียงคันเดียว อันนี้ก็จริงๆพี่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับสำหรับการวางแท่งเหล็กเนี่ย เพราะว่าแท่งเหล็กเนี่ยมันทำหน้าที่ในการถ่วงแค่นั้นเอง เพื่อแบบให้วัตถุมันมีมวลอะไรเงี้ย นะให้มันให้มันเอ่อเหมือนกับทดลองได้ดีขึ้น นะครับ แล้วก็เขาบอกปรับปรุงขั้นตอนที่สามโดยออกแรงผลักคันที่สองให้เข้าชนคันที่หนึ่งซึ่งอยู่นิ่งนะครับ ก็จริงๆไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคือเดิมเนี่ยมันผลักหนึ่งให้ไปชนสองใช่ไหมอันนี้คือเดิม แต่ว่าเขาต้องการเปลี่ยนให้สองไปชนหนึ่งซึ่งจริงๆมันเป็นไงฮะ มันเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะระหว่างการชนเนี่ย มันเกิดผิวมันสัมผัสกันอยู่ดีหนึ่ง สร้างแรงกระทำต่อสอง สองก็สร้างแรงกระทำต่อหนึ่งตอนที่มันตอนที่มันชนกันแตะกันพอดี ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าต้องผลักใครไปชนใครสุดท้ายมันเกิดการชนกันอยู่ดี นะครับ ดังนั้นขอไข่กับคอควายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ว่าขั้นตอนที่ต้องเอาอ่าต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คือขั้นตอนที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ อย่างที่พี่อธิบายไปเนาะเพื่อให้มันไม่เป็นการชนแล้วติดกันไปนะครับ เพราะว่าเรากำลังศึกษาเรื่องการชนแบบยืดหยุ่นอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเด็กๆข้อเนี่ยพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเวลาพี่อ่านเนี่ยพี่ว่ามันไม่ยากนะครับ มันไม่ยากคือมันมันเหมือนกับเด็กๆอ่านเรื่องราวที่เขานำมาให้แล้วก็แบบถ้าเด็กๆจับประโยคไอ้สีแดงตรงนี้นะแล้วเชื่อมกับไอ้สีแดงตรงนี้นะเนี่ยเด็กๆได้คำตอบเลยครับ ก็คือไปตอบหนึ่งเลย ตอบกอไก่เลย เหมือนที่พี่อธิบายให้ฟังอ่ะ นะครับ คือเด็กๆเห็นปุ๊บมันโอเคชนยืดหยุ่นแต่มันทำไมมันจะติดกันใช่ไหมดังนั้นอันนี้แหละคือจุดที่ผิดของการทดลองมัน มันเหมือนกับอ่า มีเรื่องมาให้แต่ว่าตัว key sentence น่ะมันมีอยู่นิดเดียวนะตัว key sentence เนี่ยมันมีมันมีอยู่นิดเดียวแล้วเราก็จับตรงนั้นให้เจอ นะครับ แต่ว่าถามว่าเด็กๆจะรู้ตรงนี้ได้เนี่ยเด็กๆต้องแม่นทฤษฎีก่อนว่าโอเคชนแล้ว อ่าไม่ติดกันไปนะอย่างนี้มันอย่างนี้นะเด็กๆก็ต้องแม่นทฤษฎี ซึ่งมันก็เกิดมาจากการทำโจทย์อีกนั่นแหละ นะครับงั้นทำโจทย์เนี่ยฝึกสังเกตด้วยนะทำโจทย์ได้ทักษะได้อะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ แนวทางการฝึกโจทย์พวกนี้ไปก็คือไปทำแพทสอง นะครับ ฝึกทำโจทย์เยอะๆแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ทักษะมาเองเนาะซึ่งพอรู้พวกนี้แล้วเนี่ยก็จะพบว่าจริงๆมันไม่ยากนะครับ ไม่ต้องคำนวณให้เสียเวลาเลยแป๊บเดียวก็กาคำตอบได้คะแนนเลยนะครับ โอเคสำหรับข้อที่แปดเออสำหรับข้อที่หกก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอเหมือนเดิม นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันข้อถัดไปนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ